เดี๋ยวเอาถุงก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีเย็นๆวันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับ สมาชิกของ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ทุ่งศรีอริยะนะครับ ให้เพื่อนๆดูครับ ข้อดีของ การใช้น้ำทิ้งจากการเลี้ยงปลาดุกนะฮะ อยู่ตรงหน้าท่านเนี้ยนะครับ คือเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุก นะครับปลาดุกรัสเซียเลี้ยงในวงบ่อนะครับ นี่ฮะผลพลอยได้น้ำทิ้งจากการเลี้ยงปลาดูนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ผักเป็ดนะครับเขาเรียก watercress นะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูนะครับนี่ฮะสตรอเบอรี่ใบเบิ่มเบิ่มเทิมนะครับ นี่ฮะมีลูกใหญ่แล้วครับผม นี่ครับสตรอเบอรี่ นะครับ แล้วก็กล้วย นี่ฮะแต่ป้าแกไว้สองหน่อเดี๋ยวให้แกเอาออกอีกหน่อนึงนะครับ แล้วก็ดูพริก ส่วนตรงนี้ก็คือกล้วยหอมทองกำลังงามนะครับ ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวยังไงให้ป้า เปิดระบบน้ำให้ดูนะครับ ป้าเปิดปลั๊กให้หน่อยครับนี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ ข้อดีของการเอาน้ำขี้ปลามาใช้ประโยชน์ดูนะฮะนี่พริกขี้หนูอ่ะป้าเนี่ย นี่ครับพริกขี้หนูเอามาจากไร่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้มา <coughs> เป็นสมาชิก เลี้ยงปลาให้ Arita Farm นะครับ นี่ครับเพราะว่าเราเพิ่งเสนอโครงการกับ NIA ไปนะฮะคือโครงการ เส้นปลาโอเมก้า 3นะครับ ตอนนี้กำลัง รันระบบน้ำนะครับ เพื่อนๆดู นี่ฮะ ให้ดูปลานะครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ฮะ นี่ครับระบบน้ำเห็นไหมฮะ เราจะมีเติมออกซิเจนข้างบนด้วย นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็มะม่วงดูกล้วยนะครับ เดี๋ยวกล้วยเครือนี้เดี๋ยวจะมาแต่งให้ป้าอย่าลืมแต่งเครือด้วยครับป้าเนี่ย นี่ฮะดูเพื่อนๆแต่ป้าใบออกเยอะเกิน เนี่ยดูต้นนี้ก่อนหน้านี้ไม่งามเลยนะครับ เนี่ยฮะเขียวสุดยอด นี่ครับข้อดีของการ น้ำขี้ปลา นี่ครับป้าไอ้ต้นนี้ตักรถไหมนี่มันคืองามเลย เนี่ยครับดูนะครับ นี่มะระขี้นกเพื่อนๆดูนะครับ นี่ดูปลา ดูเติมน้ำนะครับ แล้วก็พอเติมน้ำอยู่ข้างใต้นี้ครับเพื่อนๆจะมีสปริงเกอร์ที่คอยถ่ายเทน้ำดูครับปลาดุกรุ่นนี้จะโตแล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เลี้ยงช่วงหน้าหนาวจะโตช้าหน่อยนะครับ แต่ก็โตเยอะละเนี่ยฮะแล้วน้ำก็จะล้นออกมาอย่างนี้ครับดูนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ แล้วน้ำขี้ปลาก็จะลำเลียง ไปสวนโน้นนะฮะ น้องครับกล้วยสวนโน้นจากเมื่อก่อนต้นไม่ค่อยสวย นะครับ ต้นเริ่มเขียว นะครับ อย่างนั้นก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับอยากให้มาดู นี่ฮะ ผัก watercress งามจริงๆนะครับ ป้ารดบ่อยไหมป้านี่ ป้าแกตักรดวันละครั้งพี่น้องดูนะครับ ผักอินทรีย์ งามมากๆพี่น้อง เนี่ยฮะมะระขี้นก นี่ครับ โอ้ลูกเยอะแล้วมะระขี้นก ถ้าใครสนใจก็ติดต่อนะครับมา เลี้ยงปลาดุกในวงบ่อว่าผมจะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดู ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ